สาวเปลี่ยนชื่อรอบสองโดนเจ้าหน้าที่บูลลี่ว่าโรคจิต เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันนะครับ เรื่องราวย่อๆก่อนนะก็มีสาวคนหนึ่งไปเปลี่ยนชื่อรอบสองครับรอบแรกไปเปลี่ยนชื่อแล้วรอบสองเนี่ยไปเปลี่ยนกลับมาเป็นชื่อเดิมที่แม่ตั้งให้ ซึ่งพอเปลี่ยนชื่อเนี่ยแล้วหลังเอกสารมีพิมพ์มาว่าคราวหน้าอันนี้พูดง่ายๆให้ฟังนะคราวหน้าถ้ามาเปลี่ยนชื่อต้องแนบเอกสารใบรับรองแพทย์ทาง จิตมาด้วยอะไรแบบนี้ ซึ่งเอากลับไปที่บ้านสาวคนนี้เอากลับไปที่บ้านให้แม่เขาดูแม่ได้อ่านก็เลือดขึ้นหน้าก็เลยไปที่อำเภอว่าทำแบบนี้หมายความว่ายังไงอะไรอย่างนี้นะครับความหมายก็คือเหมือนกับอาจจะรำคาญหรือเปล่าที่สาวคนนี้ไปเปลี่ยนชื่อบ่อยซึ่งสองรอบก็ไม่บ่อยนะเออหลายคนบางคนนี่แม่งเปลี่ยนเป็นสิบแล้วใช่ไหมครับอ่ะเข้าใจอย่างหนึ่งเข้าใจเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะแบบงานเยอะหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีการหงุดหงิด แต่เป็นคำพูดคำจาไปมันก็ว่าแรงแล้วนี่พิมพ์มาหลายเอกสารเลยซึ่งก็ไม่น่าดีนะนะคุณก็รับภาษีจากประชาชนและงานเยอะจริงหรือเปล่าบางช่วงก็งานเยอะบางช่วงก็งานน้อย ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นลูกคนมีอิทธิพลมาหน่อยมีอำนาจหน่อยคุณเปลี่ยนชื่อให้เป็นล้านรอบคุณก็ไม่ว่าเขาเพราะฉะนั้นอย่าแบ่งชนชั้นครับใช่ไหมเออถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เขาเปลี่ยนบ่อยมากก็ลองบอกเขาด้วยวาจาให้ดีว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมีงานเยอะแล้วนะก็ขอให้ไตร่ตรองให้ดีก่อนการเปลี่ยนชื่อด้วย ซึ่งการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันก็เป็นของคู่คู่กันของคนไทยเนาะเออเดี๋ยวมีคนทักเดี๋ยวมีอาจารย์ทักเดี๋ยวมีพระทักว่าชื่อนี้ไม่ดีชื่อนั้นดีกว่าชื่อนั้นเฮงกว่าชื่อนั้นปังกว่าชื่อนั้นรวยกว่าก็แห่กันไปเปลี่ยนชื่อซึ่งตามหลัก เกี่ยวกับราชการของไทยนะถ้าเปลี่ยนชื่อก็ค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยอยู่แล้วไม่ว่าจะทำอะไรวุ่นวายหมดนั่นแหละเออขั้นตอนจริงๆออนไลน์มันน่าจะง่ายกว่านี้เพราะว่าสมัยไหนเราก็ไม่รู้แต่ก็ยังต้องไปถึง สถานที่อำเภอต่างๆนานาซึ่งก็ต้องมีการจัดคิวจัดระเบียบ ซึ่งพนักงานที่เราไปเจอเจอกันก็จะ บางคนก็มีจรรยาบรรณบางคนก็ไม่มีจรรยาบรรณไม่ทำงานหมดแต่คุยกัน แล้วก็บอกว่างานเยอะแล้วก็โวยวายคนที่มาใช้บริการซึ่งพวกมึงรับภาษีจากพวกกูต้องเข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะครับถ้าไม่ต้องการทำงานบริการมึงนอนอยู่บ้าน เข้าใจด้วยนะครับนะเออก็ขอชื่นชมพนักงานทุกคนนะครับข้าราชการทุกคนที่ไม่ว่าเป็นพนักงานประจำหรือว่าบรรจุหรือไม่บรรจุอะไรใครที่มีจรรยาบรรณที่ดีขอชื่นชมนะครับก็ ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็ต้องชื่นชมแต่คนที่สันดานไม่ดี mindset ไม่ดีบริการไม่ดี ก็ไปหาอย่างอื่นทำดีไหมไม่ต้องมากินภาษี เนาะนะ การแบ่งชนชั้นก็เช่นกันนะครับทำให้มันเสมอภาคได้ไหมเวลาไปเรียกร้องความเสมอภาคความยุติธรรมให้ตัวเองอ่ะ บางทีมันก็น่าอายนะตัวเองยังไม่ทำแบบนั้นเลยใช่ไหมครับแล้วก็ไปว่าคนอื่นอย่างงู้นอย่างนี้ ว่าตัวเองก่อนแก้ไขตัวเองจะว่าใครเนี่ย ให้ตัวเองไม่เป็นก่อนจริงๆไม่ควรว่าใครหรอกครับเออทำตัวเองให้ดีใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะใครเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับ การไปเปลี่ยนชื่อแล้วโดนให้บริการแบบไหน ก็ลองคอมเมนต์มาผมเองก็เคยไปเปลี่ยนชื่อครับซึ่ง สถานที่ที่ผมไปเนี่ยก็ให้บริการดี ก็ขอชื่นชมด้วยนะครับ ก็ให้คำปรึกษาดีผมไม่เคยไปทำเนี่ยก็ถามนู่นถามนี่เขาก็บริการดี อาจจะเป็นเพราะผมหล่อด้วย ก็อาจจะเป็นไม่ได้ อะไรครับเนี่ย <laughs> โอเค คอมเมนต์มาคุยกันนะ